ค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ เรียนกับครูยุ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มใหญ่เล่มโตของเราเล่มนี้ นะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมทำกันถึงไหนแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ กับหน้านี้เลย หน้านี้เลยค่ะ เรื่องที่ 2.6 การบวกที่ผลบวก เป็น 10นะการบวกที่ผลบวกเป็น 10 ค่ะไม่ยากค่ะไม่ยากเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะก่อนอื่นทบทวนนิดนึงทบทวนนิดนึง10ไหนลองเอามือขึ้นมาสิ10 นิ้วทำมือยังไงหลายคนบอกขึ้นมา2มือเป็น10 นิ้วแล้ว ไหม10 นิ้ว นะคะคราวนี้ถ้าครูยุ้ยบอกว่า ครูยุ้ยเอาขึ้นมา5แล้วเหลืออีกกี่นิ้วถึงจะครบ10เด็กๆว่า เหลือกี่นิ้วคะเหลืออีก5นิ้วถึงจะครบ10ใช่ไหมนี่คือการบวก5แล้วก็บวกอีก5ถึงจะเป็น10ใช่ไหมคะคราวนี้มาดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราอันนี้ ตรงนี้ ข้อนี้มีตัวเลขมาให้ค่ะ เดี๋ยวนะ ข้อนี้นี่มีวงกลมมาให้ตืดตืดตืด มีวงกลมมาให้7วงสีดำๆใช่ไหมคะนี่7วงสีดำๆครูยุ้ยก็เลยอยากจะรู้ว่าและตรงช่องว่างๆนี่เราจะต้องใส่อะไรเด็กๆว่า เรามาดูค่ะประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้ไว้ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้ไว้เขาบอกว่า10เท่ากับ7บวกด้วยอะไรเอ่ยมันเป็นช่องว่างอยู่นะสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำในแบบฝึกหัดหน้านี้ก็คือ ใส่วงกลมค่ะ มาเพิ่มไป เพื่อให้เราสามารถนับวงกลมให้ได้ครบ10ระบายสีด้วยนะ ระบายสีด้วยอยากเห็นอีกแล้วว่าเด็กๆระบายสีเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ครูยุ้ยถามว่าวงกลมครูยุ้ยใส่เพิ่มไปกี่อันคะ กี่อัน3อันใช่ไหม เราก็ใส่เลข3ตามจำนวนวงกลมที่เราใส่เข้าไปให้ถูกไหมคะแล้วมาตรวจสอบว่าเราถูกต้องไหมคืออะไรเรานับวงกลมทั้งหมดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้องไหมได้เท่ากับ10ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องหลายๆคนบอกถูกต้องเป็นยังไงง่ายไหมครูยุ้ยบอกแล้วว่าไม่ได้ยากอะไรเลยต่อไปมาข้อนี้ลูกมาข้อนี้ ข้อนี้10เท่ากับอะไรไม่รู้จุดๆๆแล้วก็บวกด้วยเลขอะไรลูก เลข6ตอนนี้วงกลมสีดำที่เขาให้เรามามี6แล้ว1 2 3 4 5 6ใช่ไหมอ้าวเราจะเติมไปอีกกี่วงมันถึงจะได้เท่ากับ10คะ กี่วงลูก4วง เติมแล้ว4วงกลมเห็นไหมคะ4วงกลมแล้วมานับดูซิว่าเท่ากับ10ไหม1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เท่ากับ10เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่เลขอะไรลูกใส่เลขอะไรคะใส่เลข4เป็นยังไงง่ายไหมส่วนข้ออื่นๆเด็กๆน่าจะทำได้นะคะส่วนข้ออื่นๆเด็กๆน่าจะทำได้ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเนาะแล้วก็ส่งผลงานมาให้ครูยุ้ยดูด้วยคราวนี้มาดูหน้านี้ลูก หน้านี้ตามใจฉันเลย ตามใจฉันเลยเพราะว่าเขาให้ผลลัพธ์มาแค่10ใช่ไหมคะและช่องว่างเขาก็ว่างมาให้เลยอยากจะวาดอะไรอยากจะวาดวงกลมกี่อันบวกด้วยวงกลมกี่อันก็ได้จะมีวงกลมสีดำวงกลมสีดำให้วงกลมสีดำมี3เพราะฉะนั้นเลข3เราจะต้องเขียนตรงนี้ใช่ไหมคะใส่เลข3ก่อนเลย ใส่เลข3เสร็จแล้ววงกลมที่เป็นสีขาวหรือเป็นสีที่นักเรียนอยากจะใช้ก็ได้ นะคะ เพิ่มอีกเท่าไหร่คะถึงจะครบ10เพิ่มอีก7ใช่ไหมอีก7เห็นไหม เด็กๆอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะที่ไม่ใช่สีขาวแต่ขอให้เป็นสีเดียวกันในจำนวนที่เราเขียนเพิ่มใหม่โอเคไหมหน้านี้ปราบเซียนเช่นเดียวกัน หน้านี้ปราบเซียนเช่นเดียวกันเด็กๆกำหนดได้เลยนะเอ๊ะหรือว่ายังไงนะบอกว่าอยากให้ครูยุ้ยกำหนดให้ใช่ไหมอยากให้ครูยุ้ยกำหนดให้ใช่ไหมคะ ได้อ้าวมาดูข้อนี้ ครูยุ้ยกำหนดให้ ครูยุ้ยกำหนดให้นะ ครูยุ้ยกำหนดให้เนาะ ครูยุ้ยกำหนดให้ วงกลมสีขาวเท่ากับ1ต่อไปเราจะต้องสร้างวงกลมสีดำกี่อันคะ กี่อันไม่รู้ไปนับต่อเอาเองไปนับต่อเองนะคะเนาะไปนับต่อเอาเองหน้านี้เด็กๆทำนะคะแล้วให้ผู้ปกครองช่วยดูแล มาหน้าต่อไปจ้าหน้าต่อไปวันนี้เราไปไวเลยเพราะคิดว่าเด็กๆจำนวน10เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเด็กๆมากเลยกระจอกมากเลยใช่ไหมอนุบาลศูนย์เด็กเล็ก อนุบาลเลยนะคะอ้าวหน้าต่อไปลูก เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่บวกกันได้10ค่ะหน้านี้เป็นรูปบ้านแน่หน้านี้เป็นยังไงคะเดี๋ยวครูยุ้ยพาทำก่อนรอบแรกเนาะนี่จำนวน10อยู่ด้านล่างคือผลลัพธ์ คือผลรวมที่เป็น10นะคะส่วนตรงนี้ เขาให้เลข1เรามาเพราะฉะนั้นเลขที่เราจะเติม เท่าไหร่รวมกันแล้วจะได้เท่ากับ10เด็กๆตอบครูยุ้ยได้ไหม หลายคนบอกว่าตอบได้ครับตอบได้ครูยุ้ยเขียนโชว์เลย1บวกกับ9ใช่ไหมคะ1บวกกับ9ผลรวมก็จะเป็น10ใช่ไหม1บวกกับ9ผลบวกของมันเป็น10เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวส่วนข้อนี้บ้านหลังที่2 6แล้วน่าจะเป็นเลขอะไรนะตรงช่องว่างนี้เลขอะไรคะเลขอะไรเลข4หลายคนตอบได้เลข4เพราะว่า6แล้วก็นับต่อไปอีกใช่ไหม 7 7 8 9 10 เป็น 10 พอดี นับนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ ได้ผลบวกเท่ากับ 10 ส่วนข้ออื่นๆ บ้านหลังอื่นๆ เด็กๆเติมให้เรียบร้อยนะ เด็กๆเติมให้เรียบร้อยแล้วถ่ายผลงานมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะเนาะอ้าว สมมาพาควรวันนี้ มีการตั้งชื่อหมู่บ้านด้วยแฮะนี่ หมู่บ้านนี้ชื่อจุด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 จะใช้ชื่อหมู่บ้านว่าอะไรดีละตามแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะจะคอยดูว่าเด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหนฝากผู้ปกครองช่วยดูแลนิดนึงนะคะการทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ถ้าผิดให้แก้ไขให้ถูกต้องเพื่อความเข้าใจของเด็กๆนะคะเอาก่อนจะลากันไปค่ะ ก่อนจะลากันไปเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพสวมแมสก่อนออกจากบ้านนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนาะหรือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะก่อนที่เราจะมา หยิบช้อนหยิบอาหารกินเนาะหลังจากที่เราไปสัมผัสบริเวณที่เรียกว่าอะไรมีคนจับเยอะๆเช่น ลูกบิดประตูบานจับประตูผลักอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้ระวังเนาะอย่าไปในพื้นที่ ที่มีคนแออัดคนเยอะๆเว้นระยะห่างนะอย่างน้อยเมตรหรือ2เมตรนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงสีแดงนะคะ ฝากขอบคุณผู้ปกครองที่คอยดูแลใส่ใจนะคะในการฝึกอ่านฝึกเขียนให้กับเด็กๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องช่องทาง YouTube ที่ทำให้เราได้เจอกันค่ะในทุกๆคลิปนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะสำหรับวันนี้เรียนกับครูยุ้ยต้องลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ